ในฐานสูตร อังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต พระพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ฐานะห้าประการเหล่านี้เป็นสิ่งที่สมณะ พราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครๆก็ตามในโลก ไม่อาจจะได้ ห้าประการอะไรบ้าง ได้แก่ข้อว่า ขอสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา จงอย่าแก่ ขอสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จงอย่าเจ็บไข้ ขอสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา จงอย่าตาย ขอสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา จงอย่าสิ้นไป ขอสิ่งที่มีความพินาศเป็นธรรมดา จงอย่าพินาศ สำหรับปุถุชน ผู้มิได้เรียนรู้ สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา ก็ย่อมแก่ สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ก็ย่อมเจ็บไข้ สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา ก็ย่อมตาย สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา ก็ย่อมสิ้นไป สิ่งที่มีความพินาศเป็นธรรมดา ก็ย่อมพินาศไป ปุถุชนนั้น เมื่อสภาพเช่นนั้นเกิดขึ้น ย่อมไม่พิจารณาเห็นดังนี้ว่า มิใช่เฉพาะแต่ของเราผู้เดียวเท่านั้นที่เป็นไปเช่นนั้น แท้จริงแล้ว ตราบใดสัตว์ทั้งหลายยังมีการมา การไป การจุติ การอุบัติกันอยู่ ตราบนั้น สำหรับสัตว์ทั้งหมดทั้งสิ้นทีเดียว สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา ก็ย่อมแก่ สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ก็ย่อมเจ็บไข้ สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา ก็ย่อมตาย สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา ก็ย่อมสิ้นไป สิ่งที่มีความพินาศเป็นธรรมดา ก็ย่อมพินาศด้วยกันทั้งนั้น ก็เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา มาแก่ไป สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มาเจ็บไข้ สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา มาตายไป สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา มาสิ้นไป เมื่อสิ่งที่มีความพินาศเป็นธรรมดา มาพินาศไป ถ้าเราจะเศร้าโศก หม่นหมอง ร้องไห้ ตีอก คร่ำครวญ หลงไหลฟั่นเฟือนไป แม้อาหารก็จะไม่เป็นอันอยากรับประทาน ร่างกายก็จะซูบโทรม การงานก็จะไม่เป็นอันทำ พวกศัตรูก็จะพากันชอบใจ ฝ่ายมิตรสหายก็จะพลอยเสียใจ ครั้นสภาพเช่นนั้นเกิดขึ้นจริง เขาย่อมเศร้าโศก หม่นหมอง ร้องไห้ ตีอกคร่ำครวญ หลงไหลฟั่นเฟือนไป นี้เรียกว่า ปุถุชนผู้ไม่ได้เรียนรู้ ถูกลูกศรคือความเศร้าโศกอันมีพิษ เสียบแทงแล้ว ทำตัวเองให้เดือดร้อน แต่สำหรับอริยสาวกผู้ได้เรียนรู้ สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาก็ย่อมแก่ สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาก็ย่อมเจ็บไข้ สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาก็ย่อมตาย สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาก็ย่อมสิ้นไป สิ่งที่มีความพินาศเป็นธรรมดาก็ย่อมพินาศไป อริยสาวกนั้น เมื่อสภาพเช่นนั้นเกิดขึ้น ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า มิใช่เฉพาะแต่ของเราผู้เดียวเท่านั้นที่เป็นไปเช่นนั้น แท้จริงแล้ว ตราบใดสัตว์ทั้งหลายยังมีการมาการไป การจุติ การอุบัติกันอยู่ ตราบนั้น สำหรับสัตว์ทั้งหมดทั้งสิ้นทีเดียว สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาก็ย่อมแก่ สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาก็ย่อมเจ็บไข้ สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาก็ย่อมตาย สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาก็ย่อมสิ้นไป สิ่งที่มีความพินาศเป็นธรรมดาก็ย่อมพินาศด้วยกันทั้งนั้น ก็เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดามาแก่ไป สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดามาเจ็บไข้ สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดามาตายไป สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดามาสิ้นไป เมื่อสิ่งที่มีความพินาศเป็นธรรมดามาพินาศไป ถ้าเราจะเศร้าโศกหม่นหมองร้องไห้ตีอกคร่ำครวญ หลงไหลฟั่นเฟือนไป แม้อาหารก็จะไม่เป็นอันอยากรับประทาน ร่างกายก็จะซูบโทรม การงานก็จะไม่เป็นอันทำ พวกศัตรูก็จะพากันชอบใจ ฝ่ายมิตรสหายก็จะพลอยเสียใจ ครั้นสภาพเช่นนั้นเกิดขึ้นจริง อริยสาวกนั้น ย่อมไม่เศร้าโศก ไม่หม่นหมองไม่ร้องไห้ ไม่ตีอก ไม่คร่ำครวญ ไม่หลงไหลฟั่นเฟือน นี้เรียกว่า อริยสาวกผู้ได้เรียนรู้ เขาถอนลูกศรคือความเศร้าโศกอันมีพิษ ที่เป็นเครื่องเสียบแทงปุถุชนผู้มิได้เรียนรู้ ซึ่งได้แต่ทำตัวเองให้เดือดร้อนออกได้แล้ว อริยสาวกนั้น เป็นผู้ไม่มีความเศร้าโศก ปราศจากลูกศรที่เสียบแทง ย่อมดับทุกข์ร้อน ทำตนให้สุขเย็น การโศกเศร้า การพิไรรำพัน จะช่วยให้ได้ประโยชน์อะไรสักนิดหน่อยก็หาไม่ เหล่าคนที่มุ่งร้ายรู้ว่าเขาเศร้าโศกมีความทุกข์ย่อมจะดีใจ ส่วนบัณฑิตผู้ฉลาดในการวินิจฉัยเหตุผล ย่อมไม่หวั่นไหวต่อเหตุการณ์ร้ายทั้งหลาย เมื่อมองเห็นหน้าของบัณฑิตนั้น เป็นเหมือนเดิมไม่ผิดแปลกไป พวกอมิตรทั้งหลายกลับกลายเป็นฝ่ายทุกข์ ประโยชน์ที่มุ่งหมาย ตนจะได้ในที่ใด ด้วยวิธีใด จะด้วยการเข้าไปพูดกันเฉพาะตัว ด้วยการปรึกษาท่านผู้รู้ ด้วยการรู้จักเจรจา ด้วยการจ่ายทรัพย์ หรือด้วยขนบธรรมเนียมอย่างใดก็ตาม ก็พึงภาคเพียรในที่นั้นๆด้วยวิธีการนั้นๆหากรู้ชัดว่า ผลที่หมายนั้นเป็นสิ่งที่เราก็ตามผู้อื่นก็ตาม ไม่อาจจะได้ ก็ไม่พึงเศร้าโศก พึงยับยั้งตั้งกำหนดใจอย่างมั่นคงว่า ทีนี้เราจะทำอย่างไรต่อไป ในทศรถชาดก พระพรตกุมารตรัสถามพระรามบัณฑิตว่า ด้วยอานุภาพอะไร เจ้าพี่จึงไม่เศร้าโศกถึงสิ่งที่ควรเศร้าโศก เหตุใดความทุกข์มิได้ครอบงำพี่ เมื่อได้สดับว่าพระราชบิดาสวรรคต พระรามบัณฑิต ตรัสตอบหลายคาถา ยกมาเฉพาะสามคาถาท้ายดังนี้ จะตายก็ไปคนเดียว จะเกิดก็มาคนเดียว ความสัมพันธ์ของสัตว์ทั้งหลายก็แค่ได้มาพบปะเกี่ยวข้องกัน เพราะฉะนั้น สำหรับท่านผู้ได้เรียนรู้มามาก เป็นปราชญ์ มองเห็นโลกนี้โลกหน้า รู้ทั่วถึงธรรมแล้ว ความโศกเศร้าทั้งหลายแม้ใหญ่หลวง ก็ไม่ทำให้ท่านเร่าร้อน เรานั้นจะบริหารยศ ฐานะและโภคทรัพย์ จะบำรุงเลี้ยงภรรยาและหมู่ญาติ กับทั้งประดาชาวประชานอกนั้น นี้คือกิจหน้าที่ของท่านผู้รู้ ในมัคควรรค ขุททกนิกายคาถาธรรมบท มีพุทธพจน์ว่า คนเขลา ย่อมคิดการแต่ว่า ฤดูฝนเราจะอยู่ที่นี้ ฤดูหนาวฤดูร้อนเราจะอยู่ที่นี้ หาตระหนักถึงอันตรายไม่ เมื่อเขาหลงไหลอยู่กับลูกหลานและสัตว์เลี้ยง มีจิตติดข้องอยู่ในทรัพย์สินสิ่งของต่างๆมัจจุราชก็มาพาเอาเขาไป เหมือนห้วงน้ำใหญ่พัดพาชาวบ้านที่หลับไหลไปฉะนั้น เมื่อถูกพญามัจจุราชครอบงำ ไม่ว่าบุตรไม่ว่าบิดา ไม่ว่าญาติพวกพ้อง ถึงจะมีก็ช่วยต้านทานไม่ได้ จะหาที่ปกป้องในหมู่ญาติเป็นอันไม่มี บัณฑิตสำรวมตนด้วยศีล ทราบเหตุผลดังนี้แล้ว พึงรีบชำระทางดำเนินสู่นิพพานโดยเร็วพลัน ในชราสูตร ขุตตกนิกาย สุตตนิบาต มีพุทธพจน์ว่า ชีวิตนี้น้อยจริงหนอ คนย่อมตายทั้งที่อายุยังไม่ถึงร้อยปี ถึงแม้อยู่ได้เกินกว่านั้นก็ต้องตายเพราะชราอย่างแน่นอน ชนทั้งหลายย่อมเศร้าโศก เพราะสิ่งที่ตนยึดถือว่าเป็นของเรา แต่แท้จริงแล้ว สิ่งที่หวงแหนไว้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้เลย ผู้ที่มองเห็นว่าความพลัดพรากกันจะต้องมีแน่นอนดังนี้แล้ว ไม่ควรอยู่ครองเรือน คนสำคัญหมายสิ่งใดว่านี้ของเรา ก็ต้องละสิ่งนั้นไปเพราะความตาย บัณฑิตพุทธมามกะ ทราบความข้อนี้แล้ว ไม่พึงโน้มเอียงไปในการที่จะยึดถืออะไรอะไรว่าเป็นของเรา คนที่รักใคร่ตายจากไปแล้ว ย่อมไม่ได้พบเห็นอีก เหมือนคนตื่นขึ้นไม่เห็นสิ่งที่ได้พบในฝัน คนที่เขาเรียกว่าชื่อนี้ชื่อนี้นั้น ก็แค่ได้พบเห็นกันบ้าง ได้ยินถึงบ้าง คนที่ตายจากไปแล้วก็เหลือแต่ชื่อเท่านั้นที่จะพึงกล่าวขวัญถึงได้ ผู้ที่ติดใคร่ในสิ่งที่ยึดถือว่าเป็นของเรา ย่อมละความโศกเศร้าความคร่ำครวญและความตระหนี่ไม่ได้ เพราะฉะนั้น มุนีทั้งหลาย ผู้มองเห็นความเกษม จึงละสิ่งที่เคยหวงแหนเที่ยวไป บัณฑิตทั้งหลายกล่าวถึงท่านผู้ไม่แสดงตนในภพคือพระอรหันต์ ว่าเป็นบุคคลที่สอดคล้องเหมาะกันสำหรับภิกษุผู้บำเพ็ญความหลีกเร้นถอนจิต ได้แก่พระที่ยังศึกษาอยู่คือเป็นเสขะ หรือกัลยาณปุถุชน ซึ่งเสพเสนาสนะอันสงัด มุนีไม่ติดในสิ่งทั้งปวง ไม่ทำใครๆอะไรๆให้เป็นที่รักให้เป็นที่ชัง ความร่ำไห้และความตระหนี่จึงไม่แปดเปื้อนมุนีนี้ เหมือนดังน้ำไม่เปียกใบบัว หยาดน้ำไม่ติดใบบัว วารีไม่ติดปทุมฉันใด มุนีก็ไม่ติดในสิ่งที่ได้เห็นได้ยินได้สบทราบฉันนั้น ท่านผู้ทรงปัญญาคือพระอรหันต์ ย่อมไม่สำคัญมั่นหมายด้วยสิ่งที่ได้เห็นได้ยินหรือสบทราบ ย่อมไม่ปรารถนาความบริสุทธิ์ด้วยวิธีการอย่างอื่น ท่านไม่ติดใคร่อย่างพาลปุถุชน และก็ไม่หน่ายแหนงอย่างกัลยาณปุถุชนและพระเสขะ ในมณิกุณฑลชาดก พระโพธิสัตว์ได้เป็นพระเจ้าพาราณสี อำมาตย์ชั่วนำพระเจ้าโกศลมายึดเมือง จองจำพระเจ้าพาราณสีไว้ในเรือนจำ พระโพธิสัตว์ทำฌานให้เกิดขึ้น แล้วนั่งขัดสมาธิในอากาศ พระเจ้าโกศลทูลถามพระเจ้าพาราณสีว่า พระองค์สูญเสียทุกอย่าง เพราะเหตุไร พระองค์จึงไม่ทรงเดือดร้อน ไม่เศร้าโศก พระโพธิสัตว์ได้ฟังดังนั้น จึงกล่าวคาถาสองคาถานี้ว่า ทรัพย์สมบัติละทิ้งคนไปก่อนก็มี คนละทิ้งทรัพย์สมบัติไปก่อนก็มี ท่านผู้ใคร่กามารมณ์เอ่ย ผู้ครองทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ไม่เที่ยงแท้ยั่งยืนเลย เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าจึงไม่เศร้าโศก ในยามที่คนทั้งหลายพากันโศกเศร้า ดวงจันทร์อุทัยขึ้นเต็มดวง แล้วก็แรมลับ ดวงอาทิตย์ฉายแสงส่องโลก แล้วก็อัสดง โลกธรรมทั้งหลายนั้น ข้าพเจ้ารู้เท่าทันแล้ว เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าจึงไม่เศร้าโศก ในยามที่คนทั้งหลายพากันโศกเศร้า